สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index หกสิบสอง เหมือนเมื่อวาน กับบรรยากาศของการรอคอยนะครับ สัปดาห์นี้เรารอคอยทั้งในส่วนของวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ทุ่มครึ่งเวลาไทย ตัวเลข ซี พี ไอ และสำคัญสุดค่ำคืนนี้ การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางการจีนที่เกิดขึ้นกรุงลอนดอนนะครับการเจรจาครั้งนี้เนี่ยเราทราบดีสหรัฐอเมริกาส่งไปทั้งรัฐมนตรีคลังคุณสกอตต์เบสเซนแล้วก็รัฐมนตรีพาณิชย์คุณฮาวเวิร์ดลัตนิกการประชุมตามตารางที่ผมเข้าไปอ่านเนี่ยมันวันเดียว อาจจะมีการต่อไหมตรงนี้ไม่มีใครรู้ อังกฤษช้ากว่าประเทศไทยหกชั่วโมงนะครับเพราะนั้นค่ำคืนนี้จับตาให้ดีลุ้นว่าเจรจากันลงตัวมีข่าวดีออกมาและตลาดเขียวขจีนะครับต่อไปสั้นๆมาพูดถึงพ่อใหญ่ไมเคิล Saylor นะครับพ่อใหญ่ไมเคิล Saylor สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งช้อนซื้อ Bitcoin ไป เจ็ดร้อยห้า บี ที ซี ทำให้ตอนนี้ Strategy ถือ Bitcoin ทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า บี ที ซี แต่ล่าสุดเมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ออกมาทวีต Saylor Tracker และประมาณ เจ็ดแปด รอบที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งก่อนประกาศว่าซื้อ Bitcoin แกโพสต์ Saylor Tracker เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้หรือพรุ่งนี้เราอาจจะเห็นข่าวพ่อใหญ่ช้อนซื้อ Bitcoin เพิ่มหรือเปล่า และการที่ตอนนี้พ่อใหญ่หรือ Strategy นะครับถือ Bitcoin ทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า บี ที ซี เนี่ยคือ สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบเอ็ด ล้านคำถามที่ผมสงสัยตลอดเมื่อไหร่พ่อใหญ่จะพอจะหยุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีไหมวันที่พ่อใหญ่บอกพอแล้วตอนนี้เราพักหรือถึงจุดไหนจะขายคอมเมนต์เข้ามาต่อไปมาพูดถึงข่าวที่บอกว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาหรือ ดี โอ เจ นะครับ Department of Justice เรียกร้องให้มีการยึดคริปโตคืนมูลค่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐจากแฮกเกอร์เกาหลีเหนือที่ปลอมตัวมาเป็นพนักงาน ไอ ที นะครับคือข่าวนี้เนี่ยเพื่อนๆสรุปสั้นๆคือแฮกเกอร์เกาหลีเหนือปลอมตัวเป็นพนักงานพวก Remote Work มาสมัครงานบริษัท ไอ ที ทั้งบริษัทชั้นนำและบริษัท No Name ขโมยข้อมูลบริษัทขโมยเงินลูกค้าขโมยคริปโตลูกค้าแทรกซึมมาตามบริษัทในสหรัฐอเมริกานะแล้วก็ในบางกรณีเนี่ยขโมยข้อมูลคนอเมริกันมาสมัครงานถึงเวลาฤดูภาษีเกิดอะไรขึ้นสรรพากรส่งจดหมายมาบอกว่าคุณทำงานที่นี่ที่นี่ทำไมคุณไม่ยื่นภาษี จบ เจ้าตัวงงเป็นไก่ตาแตก ผมตกงานอยู่ครับ นะ ตรงนี้เรื่องนี้อาจจะดูไกลตัว แต่ในอนาคตเพื่อนๆระวังให้ดี เรื่องนี้เคสนี้อาจจะเน้นในสหรัฐอเมริกา แต่ในอนาคตเนี่ย บ้านเราต้องเห็น นะ remote work นับวันการทำงาน work from home พวกงานที่สมัครผ่านออนไลน์ แล้วก็ไม่เคยเข้าบริษัทเลยเนี่ย นับวันยิ่งเยอะ มิจฉาชีพยิ่งเยอะ แทรกตัวเข้ามาเอาข้อมูลคน ทุกวันนี้เวลาผมไปไหนไปอบรมอะไรหรือไปซื้ออะไรเนี่ย น้อยครั้งที่ผมจะให้ข้อมูลส่วนตัวนะล่าสุดไปซื้อของเซลล์บอกพี่สมัครไหมคะ สมัครสมาชิก ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สะสมแต้ม ผมบอกไม่เอาครับ เพราะอะไร ผมสมัครไปผมได้ส่วนลดก็จริง วันดีคืนดีบริษัทถูกแฮ็กข้อมูลเราหาย ถามว่าเป็นไปได้ไหมบริษัทโทรมาบอกคุณบอลโทษทีพอดีข้อมูลถูกแฮ็กไป สี่หมื่น รายของลูกค้าตอนนี้หายไป ไม่มีทาง ไม่มีทางแจ้งผมนะครับเพื่อนๆจะทำธุรกรรมอะไรโดยเฉพาะบนโลกโซเชียล ห้ามหรือระวังที่สุดในการให้ข้อมูลส่วนตัว ไปแล้วไปรับมันไม่กลับมานะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวของธนาคารกลางอินเดีย Reserve Bank of India นะครับ ล่าสุดมีข่าวว่า Bank of India ยังยืนหยัดถึงจุดยืนที่ไม่คิดจะทำโครงสร้างพื้นฐานกฎหมาย Cryptocurrency นะ คือที่อินเดียเนี่ยมันดราม่ามันมีมานานมากนะ อินเดียเป็นตลาดคริปโตที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลก ทั้งในส่วนของ adoption และในส่วนของ developer กระดูกสันหลังของแต่ละเชนที่เราใช้เนี่ยเพื่อนไม่มากก็น้อยมาจากอินเดีย นักลงทุนอินเดียต้องการโครงสร้างพื้นฐานกฎหมายต้องการความชัดเจน ในขณะที่ธนาคารกลางอินเดียรัฐบาลอินเดียเนี่ยมองว่าเราเป็นห่วงเรื่องความมั่นคงแห่งชาติ เราเป็นห่วงว่าคริปโตเนี่ยมาทำลายระบบการเงิน เราจะไม่โฟกัสเรื่องการออกกฎหมาย และเราจะทำตัวเหมือนแกรี่ เกนสเลอร์ นึกจะปิดอะไรก็ปิด นึกจะออกกฎอะไรก็ออกนะครับ ทีนี้ล่าสุดมันก็มีการรวมตัวกันร้องขอให้ธนาคารกลางเนี่ยเห็นใจแล้วก็ออกกฎหมาย ผลปรากฏธนาคารกลางบอกไม่สน แถมภาษีคริปโตที่อินเดีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นึกภาพกำไรร้อยรูปี สามสิบ เข้ารัฐนะ แถมถ้าคุณขาดทุนในปีนั้น คุณไม่สามารถเคลมภาษีได้ในปีต่อไป ถือว่าซวยนะ ขาดทุนนี่ถือว่าซวย ปีต่อไปคุณกำไร คุณต้องเสียให้รัฐนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจพี่น้องนักลงทุนในอินเดีย แต่ถามว่าในเชิงปฏิบัติ จะมีนักลงทุนที่อินเดียอารมณ์เสียเรื่องนี้ไหม ยืนเท้าเอวหน้ารัฐสภาที่นิวเดลี ร้องขอให้มีการสร้างกฎระเบียบไหมหรือลดภาษีไหมผมว่ายากนะใครที่มีเพื่อนอินเดียเนี่ยจะทราบดีเทคนิคแพรวๆและกว่าจะหลุดกว่าจะควักได้ทักรูปีเนี่ย ไม่ง่ายนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ายากที่รัฐบาลได้กิน นะครับ ต่อไปสั้นๆสุดท้ายนะครับมาดูคลิปของคุณไบรอัน อาร์มสตรองที่ล่าสุด การประชุม World Economic Forum เนี่ย แกไปพูดแล้ววันนี้ทาง watcher dot guru เข้ามาลง คุณไบรอันบอกว่า ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ Bitcoin ดีกว่าทองคำ Bitcoin คือเงินยุคใหม่ที่พกพาง่ายโอนง่ายไม่ต้องมีโกดังเก็บเหมือนทองคำ ไม่ต้องมีค่าขนส่งที่แพงเหมือนทองคำ แถมยังมีปริมาณจำกัดยี่สิบเอ็ดล้านหมดแล้วหมดเลย และเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุดในรอบสิบปี คุณค่าที่ดีของ Bitcoin มันเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลทั่วโลกควรพิจารณาถือ Bitcoin จบ นะครับ สรุปง่ายๆคือเทรนด์การเปลี่ยนผ่านระหว่างยุคของทองคำกับยุคของ Bitcoin คำถามที่ผมอยากถามเพื่อนๆคือ เป็นไปได้ไหมในอนาคตรัฐบาลไทยจะถือ Bitcoin ถ้าเป็นไปได้ อีกกี่ปี หลังจากนี้ เห็นต่างไม่จำเป็นต้องแตกแยกคิดไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
He broke out my window.
Which one?
Man, look. He broke out my window.
Which one?